ตู้เลย โอ้
ไอ้บาสเนี่ยแหละไม่ใช่กันหรอกไอ้บาสเนี่ย
เฮ้ย
รู้จักบิดกด spacebar
มันมาแล้ว
โอ้
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้วเยี่ยม้มาแล้ว
เฮ ย เฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
ไอ้เงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวผีได้ยินโอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เปิดไฟเลย เอ้ยกูไปเลย กูวิ่งเลย
เอาไอ้เต๋าก่อนเลย
เข้ามาเลย
กูขับรถเอง
ไอ้กูกูไปด้วยเอ้ยมันขึ้นไปแล้วโอ้ my god เอานี่ไงโอ้ต่อตัวเลยโอ้แข็งแรงดีนี่หว่า ไปเลย
เอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปกด skip ให้ดีกว่า
ไอ้นี่ซองจดหมายเปิดดูเลยไม่มีอะไรเลย
มาเอาทำหน้า
กิบดีทอยเล็ตเลย
ไปประตูไปประตูไปประตู
เอ้ย เข้าไม่ได้
อืม
เดี๋ยวกูจะไปเปิดวิทยุแล้ว skip วิทยุด้วยความไว
โอ้
เอ้ยอย่าบัง
This is an official emergency broadcast.
skip เอล
อ๋อนี่อ่ะผมกดละ
นี่เลย skip เลย
emergency
ได้แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย
โอเค กดกดกด อ่ะ อ่าตกบันได อ๋ออ๋ออ๋อบันได
แค่นี้ละ รีบเล่นแบบ skip
อึ๊บอืม
ขี้เกียจฟังพูดยาวเกิน
เอาแบบนี้กระโดดไม่ได้ลืมไป ปากลัวเลย
โดดได้แต่มันโดดไม่ได้ยังโดดเล่นอยู่เลย
โดดไม่ได้นี่
เอ้ยเราลองเล่นแบบความสามารถไหมไม่ใช้กล้อง <laughs> ก็เหี้ยละเล่นโคตรยากเล่นแบบไม่มีกล้อง
กระโดดปุ่มอะไรอ่ะ อันนี้ทานไฟใช้ อ่ะเปิดน้ำกระป๋องไว้แล้วกัน
อย่าหาทำนะฮะเล่นแบบไม่ใช้กล้อง ดูหลังบ้านดูหน้าบ้านไม่ได้แต่ก็ติดอย่างเดียวขนาดมีกล้องแม่งดูข้าง
เอ้ยน้ำเอ้ยเอ๊ะ
เอ้ย
บ้านไม่ได้
ซีดประแจอยู่ตู้บนนะ
โอเค ว่า
อะไรนะเข้าส้วม
ไม่ไม่มันมันจะมาช่วงอะไรวะ มันจะมาช่วงสิบสอง
ส่งตีหนึ่ง
เฮ้ยทำไมกูได้ยินว่าเข้าส้วมวะอี
ใช่ไหมเต๋า มันมันจะมาช่วงสิบสอง
ใช่ตีสองยังได้อยู่ สิบสองกับ
อ่า
ตีหนึ่งนิดนึง
สิบสองมันจะมารอบหนึ่ง
ใช่
ใช่ตีหนึ่ง
ใช่เลย
เปิดไฟฉายมันจะกลัวให้มึง
กัดถ้าจะเปิดไฟห้องเนี่ยนี่ปลั๊กขาวๆเนี่ยไอ้สวิตช์ขาวๆเนี่ยเห็นไหม
มันกดตัว E ได้ไหมวะ
พักเลย
ไม่ได้
อย่ากดเล่นไอ้สัตว์
มีปุ่มอะไรทดแทนกับตัวคลิกได้ไหมเนี่ยจะได้กดง่ายๆเดินมาแปะเลย คลิกขวาได้ไหมอ๋อโอเคคลิกขวาได้
เฮ้ยอย่าเปิดเล่น ไอ้เหี้ยไฟพังขึ้นมาชิบหายอีกรอบนึง
อ๋อชี
ไม่เป็นไร พลิกไฟอยู่นอกบ้าน
คุณมึงเดินลาดตระเวนเค
โอ้ยไฟ
โอ้ย
อ่ะ
ช็อต
โอ้ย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 
เรียบร้อย
ไอ้ผีหลอกผีหลอกแล้วไฟก็ช็อตเลย
โอ้ย โอ้ย เออ ไปช็อตกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เดินชนเลย เฮ้ย
ช่างไฟในตำนาน
มีผี
ช่างไฟในตำนาน
ไหม เราอยู่ในเมืองเลโก้ซิตี้
หรือว่า
เอา
มี
แต่เมือง
ผม
ผีไหม
ผีผีเลโก้เหี้ย
มันจะผีมันฉกเลยนะแล้วก็ตายเลย มันจะไม่มีนะ
ลืมไปยังไม่เอาไฟสายเลย
เปิด โต๊ะเปิดโต๊ะทิ้งไว้เลย
เปิดทำนี้อะไรแล้ว
เอาไม่มีอะไรเก็บเร็ว เต็มเปิดประตูเลย
การหลอกเปิดประตู
ใช่มันนับเป็นวิเต๋าจริงด้วยทฤษฎีเราถูก
ฟังก์ชันเปิดประตู
วิละเท่าไหร่หนึ่ง
ทฤษฎีเราถูก
อืม
มันอยู่ใน
ผีไม่อยู่
ช่วงที่แบบว่าโอพี
ผีไม่มาผีไหนเฮ้ยผีเล่นแชทเลยตึ๊ดตึ๊ง ผีแม่งมีสมองมันเล่นแชทเลย
กูดูหลังบ้าน
ผีมาคือกูเปิดไฟอัดเลยใช่ไหมซิ
หลังบ้านโล่งนะ หน้าบ้านไม่มีอ่ะหลังบ้านโล่งหน้าบ้าน
มันต้องมาประตูนี้แน่ๆเลยประตูที่อยู่ใกล้กันเนี่ย ประตูบันไดเนี่ย
เต่าอยู่ชั้นสองปะ
ใช่
ฝากด้วย หลังบ้านไม่มีหน้าบ้านไม่เห็น
อาโร เฮ้ยผีเงียบจังวะ เฮ้ยมันผีมันหลอกวิญญาณหลอนดิ
หลังบ้านไม่มีหน้าบ้านก็ไม่เห็น
เฮ้ยมีเสียง
เอ้ยไอ้ชั้น
มันมาแล้ว
ดนตรี
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยไฟอังกฤษไฟอังกฤษ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง หลังบ้านหลังบ้านชั้นหนึ่ง
ไล่แล้วไล่แล้ว
โอเค
โอเคโอเคซ่อมด้วยนะปิดรูอุดรูด้วยหรือว่ากระจกแตกอย่างเดียว
มันมันยังไม่ทุบมันยังไม่ทุบ
เอ้ย
มันยังไม่ทำอะไรเลย
อีกรอบหนึ่งมันจะมา
อาจจะมาฝั่งกูนะ
โอเคอีกรอบอีกรอบอีกอีกรอบหนึ่งถ้ามันมาแล้วบอกน่าจะวิ่ง ถ้าถ้ามันก่อนหน้าต่างปุ๊บบอกเลย
อืมมาฝั่งอันนี้แหละว่า
เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้รอบสองไม่ใช่เราต้องรอบสามเออ
ตามมา
ขอโทษขอโทษขอโทษผิดต้อง
ไม่ใช
รอบ
่
รอบสาม
นี้ก็ต้องรอเปิดไฟอัดมันดิผีไม่อยู่มันอยู่ฝั่งอังกฤษวะนี่
ยังยังกล้องยังไม่เจอ
อืมที่เดิมที่เดิมมาแล้วมาแล้ว
โอเคไปฝั่งอังกฤษ
โอเคอีกรอบหนึ่ง
มาแล้ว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 
ไปเลย
ต้องต้องบอกตั้งแต่ตอนมันมาเลยบัส
ซีดปิดไฟไหมตรงเนี้ย
อย่าบอกตอนมันไป
เออ
โอ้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 
ไฟดับ
มันเพิ่งมามันเพิ่งมาเลยกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไฟดับไม่เอาเอาซี่ก่อน ไฟ
เฮ้ยมีประ
ออกซี่ก่อนออกซี่ก่อน
ดับไม่เท่าไหร่
มีประตูไหมเนี่ย
ออกซี่ก่อน
ออกซี่คืออะไร
ออกซิเจน
ออกซิเจนนะ เฮ้ยเรากำลังจะขาดใจตายเหรอ
ออกซี่ออกซี่ซ่อมแล้วเดี๋ยวจะไฟ
ขาดก็เหี้ยละคนทำงานอยู่ข้างนอก
เสียงอะไรวะ เฮ้ยไฟช็อต
กูซ่อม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 โหดกูซ่อมโหด
เออ อันนั้นมึงเหรอที่โดนช็อตอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดน
เฮ้ยโอ้ my god
แสดงว่าไม่ได้คนที่เป็นคนที่เป็นช่างไฟต้องแยกกันว่ะ ถ้าเป็น
โอ้โอ้ เฮ้ยใครโดนแดกวะ
จัดเลย กูตายกูตาย
อ้าวไอซีตายแล้วเกิดอะไรเหี้ยอะไร
นั่งทั้งซ่อมไฟทั้งซ่อมออกซี่เลยข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยกระจกแตกเฮ้ย
จะเป็นช่วงเข้ากลางคืนหรอ
ไฟดับแล้วเหี้ยไฟ
อ้าว
จัดการเลย
เล่นไม่ได้แล้วทุกคนต้อง
เล่นยังไงอ่ะ
ทุกคนต้องตายเนื่องจากไฟดับแล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้ว
อืมเรียบร้อย
พี่การ์ด
เข้าตู้เลย โอ้โห
ไอ้บาสเนี่ยแหละไม่ใช่ไอ้กันหรอกไอ้บาสเนี่ยแหละ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูทำ
มัน
ไม่
ไงต่อ
มาแล้วกันไปบาส
เห็นเฮียอะไรเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ทำไงนี่ <laughs> เข้าด้วย
<laughs> รู้จักบิดคู่ไหมรู้จักบิดคู่
เออหันหลังเลย
ไหมหันหลังให้เต่าเออ
หันหลังเลย
ไฟแม่งก็ตกอีกเรียบร้อย
นั่นแหละหันหลังให้กันเนี่ยใช่
ไม่กระโดดได้ไงอ่ะ
ใครโดน
ตาย
มันกระโดดยังไงวะ
กดสเปซ
มันมา
โอ้โอ
บาร์มันมาแล้ว
แล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
ไอ้เงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวผีได้ยินโอ้
มันมาแล้วมันมาแล้วดูดู
เปิดไฟเลย เอ้ยกูไปเลย กูวิ่งเลย
เอาไอ้เต่าก่อนเลย
กัดจูก็ได้ให้ได้
เอาไอ้เต่า
ขอตู้นี้เลย
สักหกโมงกัด
ไม่ได้หรอกข้าวิ่งวิ่งได้แค่แป๊บเดียวไม่ถึงหกโมงตายเนี่ย
เฮ้ยใครวะ เปิดประตู
ศพกูนี่แหละ
โจ King of the world เลย
เปิดไฟเลยกันเอาเปิดไม่ได้เหี้ยไฟดับ
ไม่ทันอยู่นั้นอ่ะ
กัดคอ กัดคอหกโมงกัด
เฮ้ยห้าแล้วไอ้กันห้าแล้ว
กัดคอหกโมง
แต่ไอ้กันต้องยืน ยืนอีกหกสิบวิอ่ะซึ่ง
ไอ้เชี่ยหกสิบวิ
เออ
กูว่าเป็นไปไม่น่าได้ หกสิบวินี่ไม่น่าทัน ไม่อาจจะวิ่งมา
และไกก็จะได้หนึ่งหนึ่งวินแล้วพวกกูก็จะไม่ได้
กูกลับไปอยู่ที่เดิม
ออกออกซี่พังอีกเรียบร้อยมึง
อืม
หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยออกซิเจนพัง
กัดออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อนถ้าเอาออกซี่มันจะหมดอ่ะ
กัน เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้ว
กูปิดประตูเลยปิดประตู
วิ่ง วิ่ง ไอ้เดี๋ยว
เอ๊ะ
ตาย
ตายกัดออกซี่หมดตายแน่นอน
เหี้ยตายออกซิเจน ตายออกซิเจนเนี่ยขาดออกซิเจนตายเออ
วิ่ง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 
เอ้ยกูวิ่งได้
เฮ้ยมันถึงหก
วิ่งอย่าอยู่นิ่ง
แค่นี้
โมงปะเนี่ย
กูวิ่งได้แค่นี้
ถึงหกโมงปะเนี่ยถึงหกโมงปะเนี่ย
วิ่ง
อ่ะกูวิ่งไปแล้วกูวิ่งกลับมาด้วย
หกโมงว่าหกโมงว่า
มา
เฮ้ย เฮ้ย หกโมงปะเนี่ย
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยเอาดีเอาดี
วิ่งไม่ได้วิ่งได้แค่นี้
หกโมงว่า เอาดีเปล่าเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เอาดี
มองไม่เห็นเหี้ยแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมา
เชี่ย เชี่ย
โจ King of the world
ชีวิตเป็นไปตามแผนอยู่นะแต่มันก็ไม่เชิงว่าตามแผนเสมอไปไอ้เหี้ย
ไอสัตว์แผนกูกับแผนไอ้เต๋า
ก็ยังชนะอยู่ดี
I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started in a place any time, you gotta know for you I'll fight. Where you wanna go?